สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการโรงเรียนประชารัฐในระยะที่ 1 โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 3,344 โรงเรียน ด้านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า โครงการโรงเรียนประชารัฐเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษา ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เพื่อพัฒนาและยกระดับการจัดการศึกษาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คือการร่วมสร้างทรัพยากรมนุษย์ในศตวรรษที่ 21 อาทิ เด็กต้องมีทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสร้างนวัตกรรม การสื่อสาร และทักษะอาชีพเป็นต้น โดยมีระยะดำเนินการ 3 ปี ตั้งแต่เดือนมกราคม 2559 ถึงเดือนธันวาคม 2561 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวด้วยว่า ตนเห็นว่าภาคเอกชนมีความเข้มแข็ง พร้อมที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาระบบการศึกษาของประเทศไทย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการสนับสนุนด้านงบประมาณ ซึ่งการสนับสนุนต้องเป็นไปตามแผนดำเนินการพัฒนาโรงเรียนประชารัฐ ตามที่รัฐบาลวางแนวทางไว้ ทั้งนี้ในอนาคตเมื่อสิ้นสุดโครงการ โรงเรียนจะต้องยืนได้ด้วยตนเอง
โรงเรียนได้รับการเติมเต็มจากภาคเอกชน ในส่วนที่ต้องการรับการพัฒนาในเรื่องต่างๆ เช่น การพัฒนาศักยภาพครู การพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนการสอน ซึ่งก็จะมีคณะหนึ่ง การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียน และฐานข้อมูลโรงเรียน นี่โรงเรียนได้ ผู้บริหารโรงเรียนพวกท่าน ได้อะไร ได้รับการพัฒนาให้มีคุณสมบัติและสมรรถนะในความเป็นผู้นำในการบริหารการศึกษา ทั้งด้านคุณธรรมจริยธรรม
สำหรับยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา 10 ด้านที่นับเป็นแนวทางการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนาผู้นำภายใต้โครงการประชารัฐ อาทิ พัฒนาระบบข้อมูลสถานศึกษาและผลการศึกษาที่เปิดเผยสาธารณะ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเพื่อให้โรงเรียนทั่วประเทศได้เข้าถึงแหล่งสาระ ความรู้และมาตรฐานการศึกษาทั่วโลก พัฒนาหลักสูตรและคู่มือการเรียนการสอน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนค้นคว้าด้วยตัวเอง และมีการคิดวิเคราะห์ ส่งเสริมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตสาธารณะ พัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนยกระดับทักษะความสามารถด้านภาษาอังกฤษของนักเรียน พัฒนาและส่งเสริมผู้นำรุ่นใหม่ เข้าร่วมพัฒนาโรงเรียนและพัฒนาศูนย์การศึกษา งานศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อให้ประเทศได้เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีแห่งอนาคตในระดับภูมิภาค โดยแบ่งคณะทำงานเป็น 5 กลุ่ม เพื่อขับเคลื่อนโครงการตามแนวทาง ภายใต้โครงการพัฒนาผู้นำเพื่อการศึกษาที่ยั่งยืน หรือ Connect Education
มีโครงการใหญ่ 3 โครงการ นะครับ โครงการแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราบอกว่าเราจะ ทำยุทธศาสตร์ในการที่จะ ปรับเปลี่ยน หรือว่าเราเรียกว่า 10 strategic transformation คือการปรับเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ 10 ข้อ
สำหรับการเข้าร่วมเป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการประชารัฐตำบลละ1โรงเรียนนั้น จะต้องเป็นโรงเรียนขนาดเล็กหรือขนาดกลาง ที่มีความต้องการเข้าร่วมพัฒนาตามโครงการโรงเรียนประชารัฐ ชุมชนให้การยอมรับ และยินดีได้รับการสนับสนุน โดยในระยะแรกจะมีโรงเรียนเข้าร่วม 3,344 โรง